สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดง เขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับสามรายการนะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการมวยดีวิถีไทยทางช่อง พี พี ที วี นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเพชรคลองต่อศิษย์หนุ่มน้อยนะครับวันนี้รีแมตช์กับเจ้าพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับเจ้าพลอยมงคลเคยชนะมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรคลองต่อนะครับวันนี้มาแก้มือส่วนคู่ที่สองนะครับปืนมิกสักวันนะครับเจอกับเจ้าขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือนะครับเจ้าปืนนี่มวยจากชลบุรีนะครับซ้อมมีสักวันที่ชลบุรีครับมวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าภูสิงห์นะครับไฟล่าสุด ขณะที่คู่ชกนะครับขาวผ่องเนี่ยมวยจากเพชรบุรีนะครับซ้อมลูก ลูกพ่อพญาเสือนะครับที่กาญจนบุรีนะครับก็มวยซ้ายนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่สองเจ้าซ้ายนครนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขาวผ่องนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับล่าฝันสิทธิ์วัชระชัยนะครับ หรือว่าเจ้าล่าชอเกตวีนานะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับล่าฝันนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับมวยขวาฝีมือดีนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สี่นะครับเจ้าวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าขณะที่คู่ชกนะครับเพชรสีคิ้วเนี่ย มวยจากโคราชนะครับซ้อมกอกัมปนาทนะครับก็เป็นมวยขวานะครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรงครับหมัดหนักศอกอันตรายนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าสีกักนะครับคู่นี้ชอบเพชรสีคิ้วนะครับแล้วก็คู่เอกครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับวันนี้เจอกับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับเพชรพญาไทมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมแสงมรกตนะครับมวยขวาสูงยาวครบเครื่องนะครับไฟล่าสุดเนี่ยผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่สามเจ้าชาติอนันต์นะครับขณะที่น้องบิวนะครับมวยแปดริ้วนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับมวยขวานะครับ นอกได้ในดีเหลี่ยมเชิงดีนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าสุภชัยเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่น้องบิวนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคุณจัดด้วยนะครับบรรยากาศน่าเสือดูดีกว่านะครับส่วนรายการที่สองนะครับรายการมวยไทยเจ็ดสีมาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมวยรอบปูนเสือนะครับโรเล็กวอปัญญาไวนะครับวันนี้เจอกับศิลาชัยสทแมระยองนะครับโรเล็กมวยร้อยเอ็ดนะครับซ้อมวอปัญญาไวนะครับก็ประเภทมวยบู๊นะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้ แพ้น็อกเจ้าหนึ่งธรณีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับศิลาชัยก็มวยจากระยองนะครับมวยจากระยองมวยซ้ายฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ ชนะฉลามเงินนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าศิลาชัยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับ วันนี้เจอกับคู่ชกเจ้าบรรลือศักดิ์อสนิทพันธ์นะครับฉลามเงินเนี่ยแฝดของฉลามทองนะครับก็เป็นแฝดน้องนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าศิลาชัยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับบรรลือศักดิ์นะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็ชนะคะแนนเจ้าเพชร มวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฉลามเงินนะครับฉลามเงินนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนี้เจอกับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับยอดบัวงามก็มวยจากสงขลานะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับมวยขวาฝีมือดีนะครับวงในก็มีลูก ยัดไส้นะครับบรรยากาศน่าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีนะครับผลงานมีแพ้สองพยัคฆ์นะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับสิงห์เพชรนะครับมวยจากชุมพรนะครับซ้อมวอวังพรมนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เพชรสองแสงนะครับคู่นี้ชอบเจ้าถิ่นอย่างเจ้ายอดบัวงามนะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนะครับ <coughs> เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับเจอกับดามพลันชัยนะครับฟุกน้อยมวยจากบุรีรัมย์นะครับ ชกในศึกในสายของเพชรยินดีนะครับวันนี้ข้ามถิ่นไปผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะเจ้าหยกนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ ดามพลันชัยนะครับมวยพัทลุงนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้ามรดกเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าถิ่นอย่างเจ้าดามพลันชัยนะครับดามพลันชัยส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับศิลาชัยดาบชานกองปราบนะครับเจอกับมนพระรามนะครับคู่นี้ชอบมนพระรามนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเพลิงพลันชัยนะครับเพลิงพลันชัยเจอกับเจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพลิงพลันชัยนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับเป็นมวยรอบนะครับ คมเกียรติทอมโนธรรมรักษานะครับเจอกับเจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับคู่นี้ชอบไปที่สมิงแดงนะครับส่วนคู่เอกนะครับยอดพลันชัยนะครับเจอกับแสนสนเอราวัณนะครับแสนสนก็ จากสายเพชรยินดีนะครับวันนี้ข้ามถิ่นไปก็มวยจากสงขลานะครับเจอกับ ยอดพลันชัยนะครับยอดไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าเพชรแสนแสบนะครับขณะที่แสนสนเนี่ยแพ้สามารถนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดพลันชัยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ